เอาไปนะ
ไปไหนครับอย่าเพิ่งดิ
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
อ๋อสวัสดีครับ
กลับบ้านไปเลย
<laughs>
อ่าอ่าวันนี้มาแบล็คกุ๊กสู่กันที่นี่ยังไงคะวันนี้โปรโมชั่นอะไรบ้าง
ลดจริงไม่หลอก
เออ
เออเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
กับห้างใหม่
The Mall Lifestore งามวงวานครับผม จริงๆ ช่วงนี้ The The Mall เขาก็จะค่อยๆ renovate ห้างใหม่ไปเรื่อยๆ อย่างตอนนี้ก็จะมีที่นี่นะครับ
งามวงวาน
The Mall Lifestore กับ The Mall ท่าพระที่ renovate ไปแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอีกหลายๆหลายๆสาขาที่ที่เขาก็จะ renovate ใหม่ให้ความรู้สึกเหมือนเฮ้ยเราไปเดิน เอ็มควอเทียร์ เดินพารากอนทุกๆที่เลย
ส่วนตัวพีพีเองก็เป็นสายช็อปอยู่แล้วถ้าฉันอยากได้ต้องเอาเลยตามเลย
ก็คือ love เลย
love เลยจะชอบงานแบบนี้อยู่แล้ว
เริ่มเลย
ชอบมากพี่ชอบห้าง
เออ เอาเป็นไงบ้างกับการแบบอ่าต้องลดของจริงแล้วมันพอมาซื้อในห้างมันไม่ต้องมากังวลใจด้วยของปลอมของอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็พี่ว่าคือมันเหมาะมากๆเลยคือเมื่อก่อนคนอาจจะติดภาพว่าเดอะมอลล์เนี่ยอาจจะเดินยากอาจจะแบบอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เขาไล่ renovate อย่างที่บิวกิ้นบอกแล้วด้วยแล้วพี่รู้สึกว่าคือห้างใหม่เขาเนี่ยดูแบบดูดีมากๆแล้วเดินง่ายมากๆให้
อืม
feel แบบพารากอนเอ็มควอเทียอะไรอย่างเงี้ยเลยแล้วก็เรามีโอกาสได้มาเจอของจริงด้วยมีโปรแรงๆ
เออมีเล็งๆอะไรพิเศษไหมอยากซื้ออะไรไหมอะไรอย่างกลางปีละ
กลางปีเหรอครับก็ที่จริงก็ช้อปปิ้งไปเรื่อยๆเลย
ของพีพีไม่มีคำว่า season ครับ ทั้งปี
อ๋อ
ทั้งปีครับ
เออทำไมเราดูรู้ดีจังเลยคะ
เขา
อะไรนะฮะ
บิวกิ้น
ผมติดตามเขาอยู่เป็นแฟนคลับ
เรา
เออ
เราต้องอุดหนุนเราต้องอุดหนุนไงเขาออกของมาเราก็ต้องซื้อพี่
เออเออเออเอาฝากหน่อยงานนี้ถึงวันไหนครับ
ครับผมก็สำหรับและทุกกลุ่มนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับผมก็ลดเยอะมากจริงๆนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวทุกคนมาลองดูครับ
อ่า
ไปไปนะ
อ่ะบิวกิ้นล่าสุดที่โดนทุบรถมานี้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้น
ที่ไปเที่ยวอเมริกา
ก็จริงๆผมผมไปถึงวันแรกเลยครับ แล้วก็จริงๆวันวันแรกไปถึงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งตอนเช้าเนี่ยไปไปเที่ยว Palace of Fine Art
อืม
คือจริงคนเยอะมากเลยครับ คือผมจอดรถริมถนนใช่ไหมแล้วก็คนก็จะมีคนเหมือนเหมือนพาสัตว์เลี้ยงมาเดิน หรือว่าคนมาเดินวิ่งจ็อกกิ้งอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าคนอยู่แถวนั้นน่ะเยอะเยอะมากจริงเป็นร้อยคนเลย ผมก็เลยเอ้ยเหมือนเขาก็จอดเรียงกันทั้งแถบเลยอะไรเงี้ย ผมก็เข้าเข้าไปเดินใน Palace of Fine Art อะไรเงี้ย เดินไม่ถึงห้านาทีเลยครับ
อ่า
ออกมาถึงก็คือแบบเดินมาผมผมขับนะครับ ผมกำลังจะขึ้นรถแล้วก็อ้าวเฮ้ยกระจกแตกแล้วตกใจก็เลยเรียกว่าป๊ามาดูป๊าก็บอกว่านึกว่าพูดเล่นอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
พอเดินมาถึงก็ตกใจกันใหญ่เลย
เออจริงมันมีของเข้าของหายบ้างไหมคะในในรถ
เอา ไปเยอะไหมมูลค่าประมาณเท่าไหร่ได้
ก็จริงๆหายอ่าพวกเป้อะไรเงี้ยจะหายหายหมดอะไรเงี้ยหลักๆก็จะมีพวกของผมก็จะเป็นแท็บเล็ตอะไรเงี้ยแท็บเล็ตหายแล้วก็มีพี่ชายพาสปอร์ต
อ่า อืมจริงมัน
แต่ว่าโชคดีคือได้คืนเพราะว่าเหมือนเขาก็จะเอาของที่เขาเอาอะไรเงี้ยของที่เขาไม่เอาเขาก็โยนทิ้งไว้แล้วก็มีมีคนมีคนพลแบบพลเมืองดีอะไรเงี้ยเขาเก็บ
ทิ้งไว้ อ่า
แล้วเขาก็ทัก Messenger พี่ชายผมมาอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าพวกของสำคัญพาสปอร์ตอะไรงี้ก็ได้คืนเลย
อย่างแท็บเล็ตของเราที่หายไปมีข้อมูลอะไรสำคัญเกี่ยวกับงานอะไรอยู่ใน
ก็จริงๆก็เป็นจริงๆผมใช้ใช้มานานเลยก็ใช้มาตั้งแต่เข้ามหาลัยเลยพวกงานมหาลัยหรือว่างานต่างๆก็อยู่ในนั้นหมดแต่ว่า
อ่า
ก็ไม่เป็นไรเราก็มีเหมือนอยู่บนคลาวด์เราก็เดี๋ยวไปดูดลงมาก็ไม่ไม่เป็นไรได้เหมือน
ไม่กลัวเขา
เสียดายมาความทรงจำอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบหายเลื่อนหายไปพี่พี่หัวเราะค่ะยังไงคะหนู
เราก็ต้องแบบมีแท็บเล็ตมีโทรศัพท์
อ่
เอ
อะไรเงี้ย
า
อใช่ไหมแล้วยังไงเราต้องซื้อให้เขาในงานนี้เลย
สิบเครื่อง
เฮ้ยลด ลดแน่เลยใช่ไหม
ซื้อให้ไหม
ซื้อให้เลยสิบเครื่อง
สิบเครืออ่ะพีพีพูดแล้วบิวกิ้นเอาไง
สิบเครื่อง แต่ว่ามีข้อแม้
มีข้อแม้ว่าเร็ว
ว่า
ต้องทำตามที่บอก
นั่นก็คือนั่นก็คือ
อะไรให้ทำอะไร
ซื้อคืนยี่สิบเครื่อง
<laughs>
มันมีข้อมูลสำคัญที่หายไปเยอะไหมอ่ะ
<laughs> ได้ปะ เออ
ก็จริงจริงๆไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเลยคือคือมันพอพอมันอยู่บนคลาวด์พอเราซื้ออันใหม่มันก็ดูดข้อมูลลงมาได้เลยอันเก่าก็จริงๆไม่ค่อยห่วงเพราะว่าเพราะว่าพอพอมันล็อกอยู่เขาก็ เปิดไม่ได้อยู่แล้วเลยเขาก็ต้องล้างทิ้งอย่างเดียวเลย
อ่า
อย่างการตามหาตัวคนร้ายมันพอเป็นไปได้ไหมอะคะ
มีการแจ้งความหรืออะไรไหม
โอ้จริง ก็ก็มีไปแจ้งความเลยเพราะว่าเพราะว่าพี่ชายพาสปอร์ตหายอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของประกันอะไรเงี้ยก็ต้องต้องไปเอาหลักฐานว่าของหายจริงๆอะไรเงี้ยก็เขาเขาบอกว่ามันมันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยมันแบบเหมือนเหมือนคนที่นู่นเขาบอกว่าไม่ไม่ต้องโทรเรียกตำรวจหรอกตำรวจไม่มาอะไรเงี้ยแบบ
เออ มันเป็นเรื่องปกติแต่ละคนแบบเออมาถึงแล้วอะไร
ใช่แบบโทรโทรหา ใช่เขาบอกว่าแบบวันหนึ่งแบบเยอะมากเนี่ยก็ไปถึง ทำอะไรไม่ได้ครับก็ทำใจอย่างเดียว
เตรียมใจไว้เลยไหมคะว่าไปแบบนี้มันต้องโดนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆคนเตือนเยอะมากคนเตือนเยอะมากแต่เราก็ไม่นึกว่าจะดุขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็คิดว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวแบบที่แบบลับตาหรือว่าไม่ได้ไปจอดรถที่อันตรายอะไรเงี้ยตรงนั้นมันก็เหมือนถ้าในเมืองไทยเหมือนเราอยู่ศูนย์รถไฟเลยอะคนเยอะมากใช่คือคนแบบเล่นแบบมีสัตว์เลี้ยงมีแบบคนมันเหมือนกับว่ามัน lively มากแถวนั้นอะไรเงี้ยไม่นึกว่าแบบมันจะแบบดุขนาดนี้เลย
อย่างอย่างกิ้นเองกิ้นก็ดูไม่เครียดมากเพราะแบบก็มีการลงรูปบอกว่าถูกปล้นไม่ต้องไปปล้นความเท่ไปด้วย
ก็จริงๆจริงๆก็เหมือนทำทำอะไรไม่ได้มากกว่าเลยเราก็รู้สึกว่าเราก็คิดว่าเราจะแก้ปัญหายังไงแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียเวลาเที่ยวแบบเดี๋ยวจะ
เออ
เออ
เสียเวลามีความสุขแล้วก็กลับรีบรีบจูนตัวเองกลับมาแบบเที่ยวต่อดีกว่า
อ่าทริปนี้เป็นไงอ่ะ
พีพีเห็นแล้วเราเป็นห่วงไหมคะว่าแบบเออของเขา
ที่จริงก็รู้ก็อัปเดตตามที่ทุกคนรู้นะครับผมก็รู้หมดเลยว่าจริงๆแบบ
เขาเธอไม่บอกเขาหรอ
อะไรนะฮะ
ไม่บอกเขาหรอ
ก็จริงๆพอผมโดนโดนทุบผมผมไม่อยากให้เขาแบบเหมือนกับว่า concern มากกว่าเพราะว่าจริงๆเราก็รู้สึกว่าก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องแบบเป็นเรื่องเล็กเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเรามันก็ทำอะไรไม่ได้เราก็แก้ปัญหาแล้วก็ไปต่อดีกว่าไม่อยากให้เขาแบบกังวล
เออ แล้วเรา อ๋อเหรอแล้วเราแสดงความ
เป็นห่วงเป็นใยเขายังไง
เสียใจอะเขาเป็นห่วงเขายังไงบ้าง
ไม่เราก็ถามเราก็ถามทุกคนแหละครับว่าแบบเออเขาเป็นยังไงบ้างของเขาหายหายอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่ตกใจตอนแรกพี่นึกว่ากระเป๋าเดินทางเขาหายเลย
เออ
อ๋อ
ก็เลยจะบอกว่าซื้อใหม่อ่ะซื้อเสื้อผ้าใหม่กลับมาให้ด้วย
อ่า
สุดท้ายต้องได้ด้วย
จะได้ไหมได้ไหมได้ไหมของฝากได้ไหมของ
สุดท้าย
ได้ไหม
ฝากได้ไหมของฝากได้ไหม
ได้เลิศ เออแล้วมีทริปนี้มีของฝากอะไรกลับมาให้เขาไหมคะ
ฝากอะไรเลย
บอกไม่ได้หรอกแหมความ
อ่
คือมี
ความลั
า
เหรอคือมีเหรอ
บความลับบิวกิ้น เอนเตอร์เทนเมนต์
เออ อ่ะเขาไม่บอกหนูต้องบอกละ
เท่าที่เราเห็นคือช็อกโกแลต
<laughs>
มีอย่างอื่นอีกไหมไม่มี
เราเซอร์ไพรส์อยู่
ช็อกโกแลต
อ่า
เออแต่ว่าแต่ว่ามันยังไม่หมดใช่ไหมของขวัญอ่ะเชื่อว่า
หมดหรือยังอ่ะ
อะไรนะฮะ
ยังไม่หมดใช่ไหม
ของฝากอย่างของฝากยังไม่หมด
ก็เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ของก่อน <laughs> แต่ของของเยอะมากเพราะว่าซื้อกระเป๋าใหม่ซื้อของด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ คาดหวังไหมคะพีพีว่าจะได้อะไร
ไม่ไม่ที่จริงไม่ได้คาดหวังครับผมเขาไปเที่ยวเขาไปเขาเอ่อเจออุบัติเหตุมาเขาปลอดภัยเขากลับมา
เออ
safe เรามาทำงานด้วยกันพี่ว่าแค่นี้ก็ happy แล้ว
แต่ถ้าได้กระเป๋าสักใบก็โอเค
ก็ไม่ติดอยู่แล้วเลย
<laughs> เออ
อ่ะพี่พีพี่พีเราก็มี ประเด็นไวรัลของเราก็ ไวรัลที่เกิดมาเหมือนกัน
ครับผม
คลิปที่แบบว่ากับคุณยาย
กับคุณยาย
เออเป็นไงบ้าง
อุ๊ยตอนนั้นรู้สึกว่าแบบเอาจริงๆเราเราเราปลื้มใจมากๆเลยเรารู้สึกว่า พอก่อนแบบก่อนไปงานอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็ไถแบบ Twitter ดูแล้วก็มีคนโพสต์ว่าแบบมีคุณยายอะวัยแปดสิบหกอะมาที่งานนะแล้วก็มาเฝ้ารอเราตั้งนานแล้วด้วยแบบยืนนานมากเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเดินดีใจจริงๆเรารู้สึกว่า คือคุณยายเขาอะก็อายุแบบมากๆแล้วอะเรารู้สึกว่าแบบเขาต้องมายืนรอเราอะไรอย่างเงี้ยเราเราเรารู้สึกว่าแบบ เออมันมัน inspire เราเหมือนกันเราอยากทำงานให้เต็มที่มากเพราะเราจริงๆเราไม่รู้ทั้งหมดหรอกว่าจริงๆจะมีใครที่มาจากต่างจังหวัดหรือเปล่าหรือเป็นใครที่เขาอาจจะเดินทางมาไกลๆหรืออาจจะเหนื่อยมามากหรืออาจจะผ่านอะไรมาแล้วมาเราแบบมาเฝ้าเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราเราเราอยากทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่จริงๆเพื่อคุยกับเขา
เหมือนน้ำตาเราจะไหลเลยนะคุณยายถือแท่งไฟเชียร์
ใช่คือพูดเรื่องนี้แล้วมันก็จะแบบ นิดหนึ่งอะพี่
จริงวันนั้นวันนั้นได้ได้คุยหรือได้พูดอะไรกับคุณยาย
ก็ที่จริงก็พูดแหละครับว่าคุณยายแบบเออดีใจมากๆขอบคุณจริงๆคือเราก็ไม่รู้สึกแบบเราก็ไม่รู้เราจะพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาอยู่ไกลมากๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเราก็ขอบคุณเขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ที่จริงในใจก็คือแบบดีใจมากๆแล้วก็แบบเออมันแบบมันภูมิใจมาก
จริงเรารู้ไหมว่าคุณยายเขารับรู้สารที่แบบเออเป็นคลิปเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้ได้รู้
ที่จริงเห็นเขาแบบไกลๆเลยอะครับแต่ก็
เออ
ก็จริงๆก็เห็นเห็นเขาแล้วแหละว่าเขาแบบมีโบกแท่งไฟอะไรอย่างเงี้ยเขาน่ารักมากๆเลย
เออ แสดงว่าแฟนคลับเราคือทุกเพศทุกวัยจริงๆเนาะ
ไวจริงๆเออ
<laughs> เออแต่ว่าหลังหลังจากนี้ถ้ามีโอกาสก็อยากจะแบบรวมพลจะได้แบบเจอ
ต้องทำแบบว่ามีสถิติใหม่
เออ
อ่าใช่ทำอะไรดีไปแล้ว
เนาะ
Demographic
<laughs> แล้วบิวกิ้นเคยมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหมคะ
อ่ะ
ก็จริงๆก็ไอ้ถ้าถ้าถ้าเป็นคุณยายอย่างเงี้ยเราเราอาจจะยังไม่เคยเห็นนะแบบท่านอาจจะเคยมาแต่ว่าเราเราก็ทั่วๆไปเราก็จะแบบเห็นแบบจริงๆบางทีแบบคนคนเยอะด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าถ้ามีเราก็เราก็ดีใจขอบคุณเหมือนกัน
เออ
บิวกิ้นใกล้จะเตรียมจะมี fan meet เห็นปล่อยออกมา
ครับ
fan meeting เป็นไงฮะถึงถึงดีที่บิวกิ้นเอ็นเตอร์เทนเมนต์มาก่อนพีพีอีก
อะไรนะครับ
บิวกิ้นเอ็นเตอร์เทนเมนต์มาก่อนพีพีมา
บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์งานมาแล้ว
อ๋อก็จริงๆของพีพีเขาก็มีทำ live session มาแล้วไงสามเพลงสี่เพลงมาอะไรอย่างเงี้ยของเราก็จริงของเราจะจั่วจั่วด้วยเพลงเหรอจริงๆอ่า
แล้วแต่พีพีกฤษฏ์ยังไม่มี อ่า
fan meet อุ๊ยไม่รู้จะเล่าได้แค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่ามันมันมีกิมมิคของมันอยู่ที่ทำไมทำไมผมถึงต้องต้องต้องรีบจัดก่อนเลย
ไป อ่า อ่า
แต่ของพีพีกฤษฏ์เอนเตอร์เทนเมนต์เขาก็งานค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะก็อย่างที่คุยกับพี่เบลสุพลเลย
อ่า
เออ
ก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเพราะว่าพีพีเขาก็แบบมีไอเดียมีอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย
เออ เหมือนเหมือนเหมือนเรารู้กันเนาะสองคนรู้ข้อมูลของบริษัท
แต่คุณมองว่าทำไมเออเออ
เราเราใช้ทีม
กันหมดเลย
อ่
เดียวกัน
อ๋อ
า
แต่แยกบริษัทกัน
แยกบริษัท
แต่แยกกัน
หลายคนอยากให้จัดร่วมกันเลยสองบริษัทที
เออ
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้ครับแต่ว่า
เดียวแฟนนี้ อ่า
เออ
คือ ไม่อยากเล่าเยอะเดี๋ยวเล่าแล้วจะไม่เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวมันหลุด spoil
คือเป็นว่าแบบเดี๋ยวยังอันนี้แบบเป็นแบบเล็กๆน้อยๆมากเลยแบบปีหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมีอะไรแบบอีกหลายๆอย่างที่ที่แบบอยากจะทำอยากจะแบบนำเสนอให้ทุกๆคนเลยครับของพีพีก็เนืองแน่นครับ
แต่สุดท้ายแล้วพอมันมีงานมีอะไรก็ต้องคู่กันอยู่ดีก็ต้องชวนกันไปอยู่ดีเป็น guest แขกรับ
ก็จริงๆอยู่อยู่ที่โอกาสครับอยู่ที่โอกาสมากกว่า
ก็ อืมที่จริงพี่มองว่ามันก็คือโอกาสแหละครับผมงานไหนที่มันเหมาะสมที่จะคู่กันเราเราก็คู่กันดีกว่า งานไหนที่รู้สึกว่าอ่าเราอยาก present อะไรบางอย่างในความเป็นตัวเองของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นงานเดี่ยวกันมากกว่า
เอ็ม วี พี่เบลสองคนเป็นไงฮะ
ครับ
เอ็ม วี ตัวนี้
ค่อนข้างเศร้า
ว้า
เออ
มันเศร้าขนาดไหนจ๊ะ
ค่อนข้างเศร้า
เออ
ก็ตามเรื่องแหละครับผมมันก็เป็นเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปแล้วพอพี่เบลมาเป็นทีมงานให้เราด้วยเราก็รู้สึกว่าเราเราก็อยากจะเขาเขาก็ติดต่อมาก่อนว่าแบบเออถ้าพี่กับกิ้นแบบพอจะแบบเล่น
เออ
เอ็ม วี พอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเราเต็มใจอยู่แล้วเพราะเราก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งด้วยเป็นเหมือนเอ่อเป็นเหมือนแบบคนที่ทำธุรกิจด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราเต็มใจแล้วก็เต็มที่ก็เลยไปรับเล่น เอ็ม วี นี้แต่ว่าด้วยเนื้อหาของเพลงหรืออะไรต่างๆ mood and tone อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ผู้กำกับด้วยอยู่ที่พี่เบลด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยออกมาเป็นแบบประมาณนี้
ได้พี่บอสมาเลย
ใช่ได้พี่บอสมา
เรื่องราว story ทำไมมันดูเข้มข้นขนาดนี้ดูดราม่าหนัก
ก็ค่อนเศร้า
ก็ค่อนข้างจะไม่ไม่ทิ้งลายคุณนฤเบศกุโนนะ
มาก เออไม่ใช่หลังบอสเออ
เออ
คือค่อนข้างแบบดราม่านิดนึง
เออ
เราเรื่องมีกิมมิคฮีมงหิมะอะไรเงี้ย
เศร้าดราม่า
เออ
ก็ดีๆเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วผมกับพีพีก็เหมือนกับว่าห่างจากงานแสดงมาพักพักหนึ่งเหมือนกัน
เออ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้เราได้เหมือนกับว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขัดขัดสนิมขัดสนิมเนี่ยเพราะว่าเราก็ไม่ไม่ได้ทำกระทำการแสดงมานานเลยก็สนุกแล้วก็แล้วก็แล้วก็ดีมากๆชอบมากๆ
เออขัดสนิมสักนิดนึง เออ เออ เออนอกจากเศร้าแล้วมีบางชั้นที่แซ่บด้วย
แบบ
แต่
แซ่บ
ก็แซ่บปนเศร้า
<laughs>
เป็นไงช็อตนั้นเล่นยากไหม
พี่อ่ะพี่ยูหนูอ่ะ
ชอบใจนะนะ
จะได้มีไวรัลไง
ไม่ได้อะไรอ่ะ
อ่า
แต่
เออเป็นแซ่บบนเศร้า
ปนเศร้า
ซาปนซา
เออ
ก็
ช็อตนั้นเล่น
อะไร
ช็อตนั้นเล่นยากไหม
ช็อตที่
ซีซีนั้นเล่นยากถึงว่าน่าจะยังไงซีนั้นยาก
ที่จริงเราเล่นในใน เอ็ม วี เนี้ยค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะเพราะว่าที่จริงแล้วตัว เอ็ม วี อ่ะถ่ายด้วยกล้องฟิล์มจริงๆเพราะฉะนั้นเทปมันค่อนข้างแบบมีจำกัดอะไรเงี้ยครับผมเราก็จะถ่ายได้แบบทีละ take สอง take สองสาม take อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เต็มที่ครับแล้วก็ตั้งใจกันทั้งคู่
เออในเพลงดูดราม่าได้ชีวิตจริงมันหวานอย่างเงี้ยมันยากไหม
เออ
ในเพลงดูดราม่าในชีวิตแปลว่าอะไรอ่ะ
เออ คือในเพลงมันดูเศร้ามันดูเศร้า
ดูมันดูดราม่าไงแต่ชีวิตจริงอะเออมันดูแบบเออ
แต่ชีวิตจริงมันมันหวานเหลือเกิน
มันดูหวาน
ผมว่ามันก็มีอาจจะมีหลายหลายรสแหละหมายถึงว่าจริงๆชีวิตจริงพอเราเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเราก็
เนี้ย เออ
เหมือนหาวัตถุดิบหลายๆอย่างในชีวิตเราที่เราแบบ
อ่าอ่า
experience มาหยิบมาเล่นอะไรเงี้ยอย่างอย่างมุมเศร้าอะไรเงี้ยผมว่าเอออย่างอย่างผมกับพีพีก็ก็พอจะมีบ้างให้เราแบบหยิบมาลองใช้ลองเล่นลองมาแสดงดูเพราะ
เออ
เออ
ว่าอย่างแปลรักก็ต้องถือว่าหยิบมาใช้หมดเกลี้ยงเลย
เอออ่ะหลังจากนี้มันจะได้มีงานแบบซีรีส์หรืองานละครคู่กันไหมคะหลายๆคนถามถึง
เออ
ครับผมก็ที่จริงอยากอยากให้ทุกคนรอติดตามไปก่อนนะครับผมก็เราสองคนอยากรับงานแสดงอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นละครซีรีส์หนังหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าด้วยคิวด้วยด้วยโอกาสด้วยเพราะว่าอย่างปลายปีนี้เดือนหน้าอย่างเงี้ยเราก็มี Summer Sonic ใช่ไหมครับแล้วก็ยังซ้อมก่อนก่อนเดือนนึงก็อาทิตย์หน้าก็เริ่มซ้อมกันแล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวปลายปีก็จะมีโปรเจกต์ถัดๆไปก็มีแฟนมีตด้วยอะไรอย่างเงี้ยคิวอาจจะค่อนข้างแน่นช่วงปลายปีนี้
อ่า
แต่ว่าถ้ามีโอกาสปีหน้านะครับผมก็ติดต่อได้
แสดงว่าถ้างานละครอาจจะยกไปเป็นปีหน้าเลย
ใช่ครับอาจจะเป็นปีหน้า
ของคู่กับคนอื่นได้ไหมคะ
ได้ไหมล่ะ
ได้ครับไม่มีปัญหา เพราะว่าจริงๆงานแสดงก็ผมว่ามันเป็นบทบาทอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็หมายว่าเราในฐานะนักแสดงเราต้องเป็นอะไรก็ได้เชื่ออะไรก็ได้ไปอยู่ในบริบทไหนก็ได้อยู่แล้วหมายว่า
เออ เออแล้วเขาคู่กับคนอื่นได้ไหม
ไม่มีปัญหาเลยครับไม่มีปัญหาเลยคือ
แต่
I am a star
แซดแล้วเนี่ย
star
แซดขีดแซด
โอเค
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ